สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เรามา react LAZ one การละครกันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่มีหลายคนแนะนำเข้ามาเหมือนกันนะครับผมเราอยากจะมารู้จักเด็กๆให้มากขึ้นกับ LAZ one นะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูคำว่า LAZ one การละครเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วจะตลกขนาดไหนเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก่อนไปนะครับผมใครอยากแนะนำคลิปดีๆนะครับผมสามารถแนะนำในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับผมลองสแกนดูมีกลุ่มเข้าไปได้ แนะนำลิงก์ส่งลิงก์เข้ามากันได้เต็มที่นะครับผมปะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
LAZ1 สวัสดีครับพวกเรา
Last one Last one
วันนี้เราจะบอกว่าเราอะปกติเราเต้นแล้วเราร้องเพลงมาเยอะแล้ว
เออ
เราก็เลยอยากจะมาแสดงละครบ้าง
เออ
เราบอกเลยว่าเราอะอยู่ในช่องวัน สามสิบเอ็ด
เราจะขาดการแสดงไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่าที่นี่คือช่องวัน สามสิบเอ็ด คือ The One Enterprise เรารับคุณด้วยใจ
One
ไม่แต่จะบอกว่าเรา
ต้าห์อู๋คือ energy มากเลย
คือเราอยู่ในช่องที่แบบมีนักแสดงคุณภาพมากมาย เออแล้วบอกเลยว่าวันนี้
ครับทำไม
วันนี้ทำไม
ทำไม
อยู่กับ LAZ one การละคร
เออ
เฮ้ย
เราไม่ทันไง
ไม่ทัน
เออเราไม่
ไดมอนด์
พี่ค่อยบีบผม
เออ
ไดมอนด์ทำอย่างนี้
ไม่ไม่แต่จะบอกว่านี่ก็คือการละครแล้วนะ
ไดมอนด์ไดมอนด์ทำอย่างนี้ได้ไงวะ นี่ไม่ชอบเลยว่ะ
เออเออ
เป็นอะไร
นี่คือเหตุผลที่เราต้องมี mentor ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวไปเจอกันเลยฮะ ไปตามดูเลย
ไป ไป สวัสดีครับ
อ่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ๆห้าพระเอก
โอ้ยให้พระเอกช่องวันเหรอ อุ้ย อุ้ยดีจังล่ะ อุ้ยดีจัง อุ้ย คนใส่แว่นใครอ่ะ อุ้ยดีจัง The Five Element
เขาดูเคร่งแต่เคร่งครึมเคร่งครึม
อันนี้พวกพี่จริงจังอยู่อ๋อ เอาเอาเอางี้ครับเอางี้ครับคือพวกเราเนี่ยยังไม่รู้จักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้แบบแนะนำตัวทีละคนนะครับพี่อยากให้แบบแต่ละคนเนี่ยแบบแนะนำตัวแล้วแบบใส่ความเป็นตัวเองเข้ามาด้วยได้ไหม
เออ
เหมือนมากไปนิดนึงวะ
คือว่าลืมเมื่อกี้ไป
โอเค
อ่ะคนแรกครับ โอเคครับ สวัสดีครับหมอรถครับผม
อ่ามาแล้วครับผม
เป็นต่อครับ
เออ
อย่างนี้อย่างนี้
เหลือแพ้ไม่ได้นะ
สวัสดีไม่ห้ามกูด้วย
<laughs>
ยาวเลยสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับผมเจเล่ครับ
เอา ครับผม
ท่าเดียวกันเหรอ
ท่าเดียวกัน
อ้าว
สวัสดีครับผมไดมอนด์ครับ
เป็นผู้ดังบืดด้วยนะ
พวกเราจะมาจับคู่กัน เดี๋ยวพวกพี่แต่ละคนเนี่ยจะจับ หนึ่งคนมาอยู่ทีมอ่าเรามีห้าคนแล้วเรามีห้าคนจะแบ่งคู่กันได้เพราะฉะนั้นเราจะมาเลือกกันก่อนเราจะมาเลือกก่อนว่าใครคู่ใครคนแรกเลยคนแรก คนนี้ออฟโรดดูจาก การแต่งตัวแล้วเนี่ยดูเป็น bad boy bad boy ดูจากท่าเปิดตัวเขาแล้วเมื่อกี้ในหมุนตัวหน่อยครับหมุนตัวหน่อยครับ
เออ
เราไปลองหมุนตัวดู
เฮ้ย
ตอนนี้ใครสอนใครก่อน
เออ
ดูเหมาะสนใจไหมสนใจไหมอ่า เราไปต่อเราไปต่ออ่ามีใครในนี้สนใจทำไมคนถึงสนใจ
เขาดูเป็นคน character ชัดเจนสุดแล้ว แบบโดดเด่นโดดเด่น
อ่าแต่ว่าคุณเลือก
ครับผมเลือกเป็นต่อ
โอเคโอเคไปยืนคู่กันครับยืนคู่กัน
ผมเลือกผมเลือก
น่ารักอ่ะ
ดูทรงผมน้อง ทางเกาหลีมาทางผม
สู้
เอ
อ
เลือกใครครับ ให้ให้ให้เลือกเลย
อ่า
เฮ้ยไดมอนด์ไม่เลือกพี่คืออะไร
พี่ฟิล์ม
ไม่เลือกพี่นี่คืออะไร
ไม่ไดมอนด์ไม่ไม่มึงเป็นเป็นตัวแถม
เออ
เหลือคนเดียวจะทำให้มันยากทำไมเนี่ย
คนนี้เราเคยตีแบบด้วยกันครับผมเหมาะสมกันมาก เดี๋ยวเองคู่พี่ โอเค เรา
เหมาะสมเหมาะสม
โอ้ย อ้าวเราได้คู่แล้วนะ คนที่จะเริ่มก่อน เดี๋ยวพี่เลือกให้เลยว่าใครเริ่มก่อน นี่พี่ฟิล์ม
อ่ะจดว่าจดว่าไง
ไม่ต้องอธิบายก่อนขออธิบายก่อนว่าพี่ฟิล์มเนี่ย
วุ่นวายทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง งงมาก อ๋อเขาเป็นสามีแห่งชาติใช่
ผมอยากให้คุณเนี่ยสอนเขาให้เป็นแบบเป็นแบบคุณน่ะคุณทำได้ไหม
อุ้ยหน้าเหมือนกันอยู่นะ
พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้น
ถามจริงเตรียม
โอเค พวกเราเอาเรามาจากรายการอะไร No script นะครับเราไม่มีสคริปต์ unscripted unscripted
Unscripted
ดูลิ้นมันด้วยดูลิ้นมันด้วยวันนี้ขออีกที
อะไรมาห้าสี่สามสอง action ครับ
ท่าแรกครับ ก้มหาเหรียญ
ฮะ
ท่าประจำตัวมองที่พื้น
อันนี้ตั้งใจเรียนนะอันนี้ไม่ใช้ได้จริง
อันนี้ใช้ได้จริงอันนี้ใช้ได้จริงหางตาหางตามองที่สาวอยู่เห็นสาวอยู่แต่ยังไม่ให้
อุ้ย นี่มันสูงมากเลยอะ
สายตาของเรามองที่พื้นก่อน พอเขาเข้ามาใกล้
มองที่พื้นสิมองที่พื้น
น้องเขาดูอยู่จะได้ทำตามถูก อย่าถึงทีเอง อ่ะมองที่พื้นก่อน หางหางตามองที่สาวไว้ พอเขาเดินเขาเดินเดินมาใกล้ๆค่อยๆช้อนตาขึ้นไป
สาวเป็นสาว
เออ อ้าวเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
มองที่พื้นก่อนหางตาหางตาเห็นเห็นผู้หญิงเดินมาผู้หญิงที่เราชอบแต่ ตามองที่พื้นก่อนพอเขาเข้ามาใกล้ค่อยๆช้อนตาไปหาเขาแบบช้า
ดี Oh my god ดีดีดีเออ โอ้ยยิ้มแล้วจบเลยความหล่อ น่ารัก
เท่เลยครับนาน
ท่าที่สองท่าที่สอง
เดินเข้ามา แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
เดินเข้ามาเห็นแล้ว
น้อยแต่มากเขาเล่นแบบท่าน้อยแต่มาก
น้อยแต่มาก
จัดเสื้อจัดเสื้อ
ผมว่าน้องไม่อินเดี๋ยวว่าจะแสดงไปเล่นด้วยสมมติเป็นผู้หญิงดีกว่าเป็นผู้หญิง
มามาเนี่ยเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
ห้าสี่สามสอง action
อ้าวยิ้มอ้าวยิ้มน่ารักอ้าวดู
พวกเขาบอกนะพี่แบบเดินมาแล้วกระเป๋าด้วย มีตังค์ให้พี่ยืมไหม โอเคอ่ะท่าที่สองผ่านไปแล้วท่าที่สองผ่านอ่ะเอาท่าที่สาม
ท่าไหนดิ
อ่ะท่าคลาสสิก
เล่นเล่นเล่นเขินเล่นเขิน
เล่นเขินเหรอ
เล่นเขินเออเล่นเขินหน่อย
เราชอบเขาแต่เขามาจีบเรา
แบบหลบตามมาเขินน่ะแล้วก็จะจับ
โอเคได้ได้
แล้วจับไง
เจ๊เจ๊เจ๊
ผมเป็นกล้องสามนะ
ในในระหว่างในระหว่างที่พวกพี่คุยกันนะ ต้าอูสายตาอยากทำมากมาลอง
เออ
เฮ้ยเขาสอนใคร
ไม่เป็นไรเขาผมเห็นสายตาเขาแล้วเขาแบบ
อันนี้โซขี้เกียจ
อันนี้โซขี้เกียจ
ลองสอนเขาหน่อยท่าหนึ่ง
มันจบกล้องนู้น
แต่ยายเขาเห็นหน้าตอนเราแอบยิ้มเมื่อกี้นะ
สบตาเขาหนึ่งทีก่อนก่อนแล้วค่อยหันหันไปเขินกล้องนู้น
ได้ฮะได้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 
สามสอง
ได้ ได้ น่ารักมากเลย น่ารักอ่ะ
อ้าวถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
เดี๋ยวไปรอฟังคะแนนเดี๋ยวไปรอฟังคะแนน
โอเค
ขอบคุณพี่ฟินด้วย
ขอบคุณครับพี่
เช็คกันเช็คกัน
เอาละคนต่อไปครับ ใครจะเป็นคนที่สองคุณเดินมาเลย คุณกล้าไหม
มาออฟออฟออฟเอาไม่ใช่เจลเลอร์เหรอ
นี่น้องเจเลอร์และหมอเอง
หมอหนิง
โจทย์เราคือมาเวเวพระเอกเกาหลี
เออ
เวพระเอกเกาหลีเราเคยดูซีรีส์เกาหลีไหม
เคยดูครับแต่ว่าน้อยมากหนึ่งคำ
เอ้ยซีโอมังซีโซซิเกะเราอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ถือว่าถือว่าเป็นการเรียนการสอนสอนน้อง
เออต้องสอนตับนี้ มังสีโสบางสี
ซื่อเกเรา
เอ้ยเหรอ
เออสเกลเราไก
สอนสอนสอน
มังมังซีโซก็คือเกณฑ์เราไกด์แหละภาษาจีนเราได้ไหมภาษาจีนภาษาจีนเราได้
เรียงคำพูดก่อนเรียงคำพูดก่อน
มุกอะมันต้องเล่นแบบสดๆไม่ใช่แบบให้ตั้งใจเล่นมันไม่ได้ไง ไม่ต้องเล่นอ่ะเข้าเรื่องเลย
ครับมะม่วง
mango โอเค
โอเค
เราเราเอ้ย เราเคยดูซีรีส์เกาหลีไหม มันจะต้องมีมันจะต้องมีช็อต
บทบาทอุปปะอุปใจ
กำลังเดินมาแล้วเราขับรถมารับเพื่อจะพาเขาไปเดท
ผมขับรถไม่เป็น
จักรยานก็ได้
จักรยาน
แล้วเรานั่งรอเขาที่จักรยานรอเขาเดินมาเราจะไปเราจะพาเขาไปเดท
ครับ
ตอนนี้เขายังไม่มา
ครับ
อ่าเราต้องตัดตัดเข้า comedy นิดนึงเราก็แบบไปยิงฟัน
กระจกเปิด
เออแล้วก็ขยิบตาให้รถนิดนึงว่าเออกูหล่อแล้วอันนี้กูหล่อแล้วอ่าแล้วแล้ว
เออเออ
อ่าแล้วก็ไปยืนต่อแล้วเดี๋ยวแล้วเราก็มองพื้นต่อไปเหมือนที่ฟิล์มทำแล้วก็เดี๋ยวสาวสาวเดินมาแล้วค่อย ช้อนตาช้อนตาขึ้นมาแค่นี้เลยพอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาสาว
ฮัน
ไม่
อ่าอยู่เดินมาปั๊บนี่กล้องเรานะตอนไว้ยังไงก็ได้
พยายามมองหาเขามองหาเขาเขาอยู่
ทำไมต้องท่านี้ด้วย กระเป๋าคือเออเออน่าจริงจังอะ เสตาจริงจังเวอร์
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยคิวเดี๋ยวปล่อยคิว อ่ะเล่นไป
ไปเมื่อไหร่จะมาวะ
สามสอง
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย กูหล่อยังวะ
มีฟันปะวะ
โอ้ย
เอ้ยนางนางสมาธิดีนะ
ไปไม่ได้หน่อย
คิว
มันขำทุกรอบเลยว่ะ
สมาธินะโอเคครับโอเคครับ
โอเคครับเข้ามาเลยมาเลย
เอามาเอามาห้าสี่สามสอง
คิว
เขาไปแล้วเรือชัก
เอาใหม่
เฮ้อหน่อยเหนื่อยจัง
ปวดกันปวดกัน
ไปต่อ
เอาเก้าอี้เข้าไป
กัน
ไปไหนครับ
ไป
แต่มันนั่งได้ยังไง แต่ฉันใส่ชุดมาสวยมากเลยอ่ะ
สุด
ใส่เสื้อมาสวยมากเลยขี่คอกูก็ได้ ไปยัง
ไปค่ะ ต่อเลยโอเค
ถึงเวลา
แต่ว่าเวลาเราง้อแฟนเราทำไง
ปกติไม่เคยง้อครับ
แต่ว่า รักเธอ
เออเอา เอา
เฮ้ยเฮ้ย
จบแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งดีใจไปคนแพ้โดนทำโทษนะครับ
ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ LAZ one การละครนะครับผมจบเร็วมากเลยอ่ะกำลังสนุกเลยนะครับผมก็บอกก่อนต้องให้ทางชีแสงช่วยให้ทางเลเซอร์ช่วยแล้วแหละว่าอยากให้มี อี พี สองต่อไหมอยากให้ตมอ react อันที่สองต่อไหมถ้าอยากให้ react นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝาก เขาเรียกว่าแชร์ต่อเยอะๆให้มียอดวิวเยอะๆตมอจะได้มาทำนะครับผมเราจะได้ช่วยกันผลักดัน LAZ one ไปด้วยกันนะครับผมมาสรุปคลิปเมื่อกี้หน่อยเราได้เห็นความหล่อเท่เหล่ท่อของไดมอนด์อยู่นะว่าไม่ได้ไดมอนด์คือเอาดีๆคือปั้นได้นะเอออวยเมนเวอร์นะครับผมจริงๆก็คือดีแหละดีเลยนะครับผมส่วนเจเลอร์ก็คือนางเป็นคนมีสมาธิมากเลยนะเจเลอร์อะนางเป็นคนมีสมาธิมากเลยแต่ก็คือเห็นหน้าอัพโหลดก็คือหัวเราะอันนี้เป็นเรื่องปกติแหละเนาะส่วนคู่อื่นนะครับผมเราต้องรอดูใน อี พี หน้าเฮ้ยอยากดูแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะแชร์กันเยอะๆแล้ว feedback กลับมาเยอะๆนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะอย่าลืมเข้าไปแนะนำคลิปในกลุ่มกันเยอะๆนะครับผมมีแอดมินรออยู่นะจ๊ะวันนี้ตมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแชร์เยอะๆนะไปแล้วอันยอง